วาดและเสียงเพลงได้จริงๆก็คงจะดีนะ
งั้น ลองเข้าไปกันดูเลยไหมล่ะ
เอ๊ะ ทำได้จริงเหรอพี่ลอ
ได้สิดากะ สู่โลกแห่งภาพวาดและเสียงเพลง
สู่โลกแห่งภาพวาดและเสียงเพลง
สิ่งที่อยู่ข้างในใจภาพที่เราเคยวาดไว้ยังชัดเจนเสมอ
สิ่งที่อยู่ในความฝันโลกในจินตนาการของฉันและเธอ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โบกและบินบนฟากฟ้าผ่านคืนวันและเวลาไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหน ขอแค่เปิดประตูนี้ออกไปเธอรู้ใช่ไหมว่าจะถึงทันท
ประตูไปที่ไหนก็ได้
ี
เติบโตเปลี่ยนแปลผันตามวัย จะลืมเรื่องราวนี้ไปไหมนะ แต่ขอเพียงแค่เธอหันมา จะเห็นว่าใครที่ยังคิดถึง
ชาลาลาลาไม่ว่าจะนานสักเท่าไร จะยังมีประกายที่ส่องเป็นแสงในใจ โดราเอมอนข้างในกระเป๋ามีอะไรทำให้ฝันกลายเป็นจริงสักที ชาลาลาลาบทเพลงที่เราร้องกันมา มาพวกเรามาจะมือกันไว้ดีๆโดราเอมอนช่วยเติมเต็มฝันฉันทีทำให้โลกนี้ได้มีแต่ความงดงาม
สิ่งที่อยากจะไขว่คว้าที่ที่เราเคยตามหาไม่ว่าจะอยู่ไหน
ไม่ว่าจะอยู่ไหน อย่าไปลังเลใจออกเดินทางผจญภัยให้ได้เจอเจอ
Time Machine
ไม่เป็นไรนะเธอไม่ได้คนเดียวนะเพราะฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ
คุ้มสมบัติจะไกลสุดฟ้าจะออกตามหาไปพร้อมๆกัน
กระเป๋าสี่มิติ
หากหลงทางและท้อใจ ในวันที่เธอต้องมีน้ำตา
จะช่วยให้เธอลุกขึ้นมาด้วยของวิเศษในมือของฉันนี้
ชาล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 าบทเพลงที่เราร้องในใจ ยังคงดำเนินไปสลับกับขาที่ก้าวเดินโดราเอมอนส่งไปให้สายลมระเริงช่วยพัดพาไปให้ถึงจุดหมายชาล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 าในวันพรุ่งนี้ที่จะมา ดวงดาวคงพราวตาอยู่ในความฝันมากมายโดราเอมอนความสุขมันล้นในใจขอแค่เธอยิ้ม อยู่เคียงข้างกันก็พอ
เออเอามาฉันเลยเอามาฉันเลย
มาเลย
ตานี้ต้องเป็นตาฉันเอามาดิเอามาดิส่งมาส่งมาส่งมา
ให้เบาๆหน่อยสิ
เติบโตเปลี่ยนแปรผันเท่าไร ไม่ลืมเรื่องราวนี้ไปหรอกนะ
สิ่งสำคัญที่เก็บข้างใน โลกหมุนเปลี่ยนไปแต่ใจยังรู้ ชาลาลาลาไม่ว่าจะนานสักเท่าไร จะยังมีประกายที่ส่องเป็นแสงในใจ โดราเอมอนข้างในกระเป๋ามีอะไรทำให้ฝันกลายเป็นจริงสักที ชาลาลาลาบทเพลงที่เราร้องกันมา มาพวกเรามาจับมือกันไว้ดีๆโดราเอมอนช่วยเติมเต็มฝันฉันทีทำให้โลกนี้ได้มีแต่ความงดงาม เติมเต็มฝันฉันทีโดราเอมอน
โอ้ว้าว โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขแบบนี้ต่อไปนะจ๊ะ
ไอ้ฟังเพลงนี้แล้วทุกคนจงเป็นเด็กดีนะโตแล้วห้ามแกล้งคนอื่นเหมือนฉันนะเออฉันก็เลิกแกล้งแล้ว <laughs> ถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็กลับมาฟังเพลงนี้นะฉันร้องเพลงเพราะไหมล่ะ
ไงพวกนายสบายดีเปล่ายังจำกันได้ไหมล่ะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะตอนนี้เป็นเด็กดีแล้วก็เลิกเกเรกันหรือยังอ่ะ ตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่หรอตอนนี้ฉันนะนะได้เป็นถึงประธานบริษัทเชียวนะแล้วตอนนี้พวกนายเป็นไงกันบ้างล่ะฉันขออวยพรให้พวกนายเติบโตมาเข้มแข็งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีทำนะอ่ะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยล่ะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะว่าฉันจะได้เจอกับพวกนายอีกเมื่อไหร่ แต่ก็อยากจะให้วันเวลาที่สนุกสนานแบบนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจังเลยเอาเป็นว่าถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็กลับมาฟังเพลงนี้ได้เสมอเลยนะเพราะว่าฉันน่ะจะรอพวกนายอยู่ที่นี่เสมอจากบัคเคนเบเพื่อนเลิฟ
โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สูงขึ้นเยอะเลยนะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ จากนี้ก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ ดูแลครอบครัวของนายให้ดีๆนะ ขอบใจนะ ที่ยังคิดถึงกันเสมอ ถ้าคิดถึงกันเมื่อไหร่แล้วก็กลับมาฟังเพลงนี้ได้เลยนะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ <laughs>
ขอบคุณนะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลย คิดถึงเมื่อไหร่ก็มาหาได้ตลอดเลยนะ